ห้าเมตร อันนี้ห้าเมตรพี่น้องเลย สิบ สิบเมตรไปพุ่นพี่น้อง สิบห้า นี่แหละพี่น้องเนาะตอนวัดดิน อืม
ห้าเมตร
ห้าเมตร อันนี้ห้าเมตรพี่น้องเลย สิบ สิบเมตรไปพุ่นพี่น้อง สิบห้า สามสิบ
ใช่ไหมล่ะ
สามสิบห้า
จักไหมล่ะฮะ
สามสิบ ห้า
กว้างเนาะ
เออ สี่สิบ
หืม
จะเม็ดแหละเม็ดนี่จะเม็ดนี่นะ สี่สิบ ข่อยก็ว่าตามเจ้าได้ข่อยบ่ได้พูด น่าจะได้เม็ดใช่เลยนี่นะ
สองเมตรหก
อันนี้สองเมตรหกสิบ
เบิ้ง เบิ้งเป็นไง ไปเลย
โอ้
หืม
ใช่เลย
สองเมตรหกสิบสองเมตรหกสิบ สองเมตรหก
นี่ไง มันบ่ลืม
เอาได้เอาอันเนาะ
เออบ่ได้
เอาไม้ขีดสัก
เอามาขี่น้ำใหม่นะ เริ่มแต่ใหม่อยู่ มันก็จำบ่ได้นะ อันนี้บ่ <laughs> เริ่มใหม่เลยพี่น้อง ฮะ
เยี่ยมฮะล่ะ เยี่ยมดูอันเก่ามา
อาเสียมันน่าขุดเอา มันยังง่ายมันนี่มัน จำบ่ได้เลย ยาม จักแล้วเรา มาแล้วแล้ว เพิ่นกำลังสิมาเพิ่นกำลังมา
บ่ทันได้มา บางหันน่ะบ่ทันได้มาเนาะ
อืม
ของเพิ่นอยู่หน้าได้เพิ่น
อืม
อ้าวไปปัจจุบันที่วัดเพิ่นน่ะ
จำได้ประมาณได้
ใช่ล่ะ
จักแล้ว
บ่เอาสลาเม็ดเอาไงเฮ้ย
เนาะมันความมั่นใจ นี่ได้แทกเดินในนี้ไปแล้วแล้ว มันจะขุด
มันจะสบาย
อืม
นะครับ
เป็นไรพี่น้องเนาะ
เลย
ตอนนี้ฮะ
เก้าหกเมตรหกเมตรอ๋อ
สองหกเมตร
<laughs> ประมาณเก้าหกเมตร สองเมตรหกสิบ
สองเมตรหกสิบ
อืม สองเมตรหกสิบแล้วก็ไล่เอ้าบ่ในตัวนี้
อืม
หนึ่ง ตัวนี้หนึ่งเนาะ
แม่น
สิได้
<laughs>
เออ
นี่เด้
หัว หนึ่ง ตัวยาวนี่หนึ่งรถ
สอง
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้าหก
สี่อะไรกัน ห้าหก
สามสิบหก
สามสิบหกเมตร
อ่า สามสิบสองเมตรหกสิบ
โอ้สามสิบสองเมตรหกสิบความความกว้างไงปะ
<laughs> เออ
ถ้าความยาว
ตัวนี้เขาเจ็ดเมตรตัวนี้
ความยาวในสามเจ็ดเมตร
เออ
อืม
คอยวัดบึดแล้วก็เทกเทกแล้วก็วัดไม้อีกยันมัน
แมนแมนแมน
กันนะนะ
แมน
อ่า
อันนี้สาวหกเนาะ
ฮะ
นะ <laughs> ข่อยงงแท้ก็ลืมเลยนี่
สามสิบสองเมตร
โอ้สามสิบสอง
หกสิบ
อันนี้สามสิบสองเมตร
สามสิบสองเมตรหกสิบ
สามสิบสองเมตรหกสิบอันนี้นะ
อืม
อืมสามสิบสอง
ตัวนี้นะเจ็ดเมตรตัวนี้
ตอนนี้แต่นี่ไปฮอดหัวนั่นสาวเจ็ด
เออ
อ๋อ
ก็บอกให้มันฮอดแล้วเฮ้ยหัวเอาคา คากอไผ่นั่นเนาะ
เออแล้วแต่ดอก
ให้มัน อุดมสมบูรณ์เนี่ย
เออ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง บ่ฮอดกะมันเป็นหยังดอกแค่อันนั้นน้อยเดียวเอง
นะ เฮาก็ คันว่า ยากอะ ก็ พอแล้ว
แหมก็ลูกหลานเจ้าคือเอานั่นแหละ <laughs> ข้อยก็บ่ได้อันนั้นนะ
เออก็ลูกหลานค่อยนั่นแหละ
<laughs> ข้อยก็บ่ได้อันนั้นดอกคันว่า เจ้าพอใจขายก็ขายเนาะอันนี้ก็ตามที่เจ้า เว้าเองอะนะข้อยก็ บ่แม่นว่าข้อยมาอันนั้นเจ้าเจ้าเว้ากับเจ้าเองคำเว้าของเจ้าเองอะนะ เฮาก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นก็ ให้เงินมาซำนี้เฮาก็เลยได้ซำนี้อะนะคันสิเว้าว่า คันเจ้าเว้าแต่ที่แรกว่าเออประมาณนั้นแต่ที่แรกมันก็แล้วไปอะนะ มันก็ตามที่ตามที่เจ้าเว้าหั้นแหล้วเนาะคำเว้าของเจ้าของ เฮ็ดได้ซั่น สิว่าไปตัวคนอื่นก็มาบ่มันก็มีหลักฐานอันนั้นอยู่เฮาก็เป็นคนที่ว่าตรงไปตรงมาหั้นนะเขาก็บ่ได้
วันนี้ บัดเพิ่นนั่นออกมา เฮ็ดหนังสือแล้วค่อยจะได้ เข้าเมื่อบ้านอีก ตาเพิ่นอยู่น้ำอ้าวเขาเฮ็ดวัด
อืม
ให้อันผู้ร้องออกมาเฮ็ด
อืม
แนวนั้นนะ
อืมอืม ทดลองออกมาเฮ็ดก็แล้วแต่กะแนวใดกะ
เออ
เฮามันก็ต้องได้ข้อยก็ต้องได้เซ็นคือเก่า
เออแนวมาแนวมาแนวมา
อืมผู้ซื้อกับผู้ขายและเจ้าของคนที่ที่มาอยู่หั้นนะ
แมน เออแล้วก็
แล้วก็มีลายเซ็น
ผู้ เฮ็ดหนังสือเขาก็ได้เซ็นคือกัน
แม่นมันสิปลอมแปลงก็บ่ได้มันเปลี่ยนไปบ่ได้
<laughs> บ่ได้แล้ว
เพราะว่ามันก็ เป็นปานนั้นก็ ที่ของเขาเขาก็เสียที่ดินเองเสียอันนั้นเองเนาะ นั่นแหละข้อยก็บ่ค่อยฮู้ปานใดดอก
คันว่าคอย แบบ ใจของคอยเนี่ย มีแต่ ทางหลักสักกะนอนแล้วก็เอ้าหาเกิ้งตัวนี้ หากเขาเฮ็ดแนวนี้ครับ เสีย พันหนึ่งอันนี้
แม่นแม่นแม่น
อันนี้เขาเฮ็ดให้ไอ้น้องเองเอ้าอันนี้ให้เจ้าเด้อ
แนวใดก็ โดยเพื่อวันข้างหน้าเพิ่นอยากเฮ็ดหัวหรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นอยากเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังให้อะนะ
ห่วย
มันก็สิง่าย ลาวเราอยากอยู่เพื่อเราสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ให้เลี้ยงหยังก็แล้วแต่เราอะนะเพราะว่าเราก็ต้องได้
แม่นแล้ว
แนวใดก็ต้องได้เฮ็ดหัวอยู่แล้วแหละนี่
อืม
เพราะว่ามันก็ต้องพังรักไป ตามขั้นแดนอืม
ธรรมดามัน อันนี้
ตามขั้นแดนเพราะว่าเฮ็ดหัวคือแบบนั้นแหละคือเขาเฮ็ดนั่นแหละมันก็ต้องเฮ็ดไปแบบนั้น
อ่า
มันต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วในใดมันก็ต้องได้เฮ็ด <laughs> นะเพราะว่า
แม่น
เพื่ออนาคตวันข้างหน้าเฮาก็บ่ฮู้เนาะลูก แม่นอยู่ว่าลูกหลานนี่แต่แม่นอยู่แล้ว เฮาก็เอาแบบ
พอพัดมันก็ ยัน ผูกงัวผูกควายก่อน
โอ้ย สิดำได้
สิให้อัน เพิ่นนั่นประเทศวัด บ่ไปก็
โทรโทรเพิ่นบ่ได้บ่บ่มีเบอร์โทรเพิ่นบ่ เจ้าเป็นลูกบ้านน่ะต้องมีเบอร์โทรผู้บ้าน ถึงเป็นหัดเป็นนิ่ง เนาะมันก็ต้องโทรถามเพิ่นความละเอียด
แน่มันเลยทำนะ
เฮาก็เพื่อสิเมื่อฮอดสนุค่ำมืดเลย
โอ้ย รถใหญ่แล่นข้าวเดียวนึง
โอ้รถใหญ่เพื่อทางเข้าบ้านอีกเด้เพราะว่าข้อยก็ขี่รถใหญ่นำเขาคือกัน
คือบอกขี่รถจักรมา
บ่บางเทื่อก็ขี่อยู่รถจักรก็ได้ นี่แหละพี่น้องเนาะ นี่สามสิบสองพี่น้องเอ้ยสามสิบสองกับ สามสิบสอง เมตรกับหกสิบ สามสิบสองกับหกสิบสามสิบสองเมตร และปลายมันก็หกสิบพี่น้อง สามสิบสอง แล้วก็ อันนี้สามเจ็ด เพิ่นว่าสามเจ็ดกับประมาณ ไหนพี่น้อง เนาะ สามเจ็ด สามเจ็ดเพิ่นว่ากอไผ่เพิ่นบ่ให้หมดพี่น้อง ก็จักเพิ่นสิจงไว้พี่จ๊ะ กอไผ่ก็ผู้ ก็พอดีแล้วหมดหัวนี่ ให้มันฮอดหัวนี่ก็บ่ได้น้อยดีเพิ่นสิให้แต่กอไผ่นะ สำนี้ แต่กอไผ่บัดบ่ให้หัวแต่จริงก็ให้แดนเป็นหัวนี่ก็แล้วไป หานะ สาความคิดเฮาว่ากอไผ่มันก็หมดเลยเด้นะมันก็สิเหลือใช่อันนั้นก็เป็นของเขา เราสิจงไว้เพียงน้อยเดียว กันให้รับชุดหัวนี่ก็แล้วแล้ว สิบเจ็ดเมตร พี่น้อง เนาะ ถือว่าจะเจ็ดเมตร ที่ เพิ่น อยากได้อะไรพี่น้องเนาะ อืม จะตามที่เพิ่นเว้า อันนี้ตัวนี้น่าสิบ่บ่ฮอด บ่ฮอดสามสิบสองเนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้มันสิจ้อมเข้ามาพี่เด้ เนาะอันนี้จะสิบ่ฮอดอันนั้นมันทางกว้าง ทางยาวแบบนี้มันสิยี่สิบเจ็ด ทางยาว แบบกว้างแบบนี้มันก็สิบ่ถึงดอก คิดว่านะพี่น้อง บ่จ่อยว่าคิดว่ามันสิบ่ถึงดอก เราก็ได้พังหลักพังแดนไว้ จังใดก็อยากให้ให้มันละเอียดอะไรพี่น้องเนาะก็รอรุ่นน้ำกันต่อไปพี่น้องเนาะความละเอียดของ ที่ดินที่ดอน เฮาก็อยากให้มันแบบ สมบูรณ์แบบอะไรพี่น้องเนาะให้เป็นสื่อของน้องหลอยมันอยากสิง่ายเฮ็ดหยังก็ได้ มันสิง่ายสิอันนั้นพี่น้อง นี่แหละที่ดินที่ดอนมันก็ถือว่า อันนี้ยี่สิบเจ็ดเมตรความกว้างแต่ว่ากว้างตัวนั้นมันก็สิบ่ฮอดพี่น้องคิดว่านะ หมอจ้อยคิดว่า อืม หมอจ้อยคิดว่ามันสิบ่ฮอดพี่น้อง นี่แหละเรื่องที่ดินที่ดอน ก็อยากให้ ฮู้พี่น้องเนาะ เออ นี่แหละพี่น้องเนาะ การ เพิ่นวัดดินเพิ่นวัดไปก่อน อันนี้มาเจอกับผู้เพื่อนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผู้บ้านมาก็วัดมาอีกที่หนึ่งนั่นแหละเนาะ ก็อยากให้ มันละเอียด เนาะมันก็สิได้ละเอียดขึ้นพี่น้อง จังใดก็ได้ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ จังใดก็เป็นกำลังใจให้ หมอจอย เพราะว่าเพิ่นพังมานี้พี่น้องเพิ่นบ่ได้เอากกกระโดนเด้ นี่เป็นคันนานี่ไปนี่ มันเป็นคันนาพี่น้องตะกี้เพิ่นที่ ก็ยังบ่ได้อันนั้น วันนี้เป็นคันนาวันนี้ อืม คันไหนคันนา อ้าวเถอะ ดังไผเห็นหยังควรก็ลงกูควย
เจ้าบ่คือว่าลองแบบนั้นบ่มีแบบ ลองผู้ว่า คนอ่านเพียงได้เสียมา
ซื้อไก่ในน้องลอยพี่น้องเลย โอ้ น้องลอยสิเอาไก่ เอาไก่ไปเลี้ยงวะน้องลอย อืม สบายดีน้องบุญเพ็ง
สบายดีปะ
สบายดีนะแม่ สบายดีน้องลอย
สบายดีเลย
อืม ไม่ใช่ของข่อยนะ
เฮ้ยไก่ค้อยอันนี้ ง่ายบ่ไก่ค้อย ง่าย อยากได้บ่ โอ้ยอยากได้ว่าซั่น อันนี้ของเจ้าอันนี้ตัวด่างๆอันนี้ อันนี้ข่อยสิเอาไป เลี้ยง
เราเกลือไก่พี่น้อง ไปจับมาน้องลอย อ๋อ ใหญ่มันห้องดิ มา น้องลอยจะไปทืนไก่ อุ้มอุ้มอุ้ม เอาไป อุ้มดีๆได้มันมันไป แล้วได้รับประจับให้ได้เนาะไปวันนี้ ห่วย ไปวันนี้ประจับให้แล้ว ถ้ารับประจับให้เจ้าสิให้บ่น้องลอย
บ่
เห็นได้ฉัน อ๋อ น้องลอยได้ไก่ผู้ใหญ่ แม่นบ่น้องบุญเพ็ง
มา
แม่นบ่ไก่เจ้าน่ะ แม่น เจ้าสิเลี้ยงมันบ่ โอ้
โอ้ นี่ได้ตลอดเลย นี่ได้ของปตักน้ำเลย
ไอ้เครื่องนี้บ่กระสอบนะ เครื่องเฮ้ย เบิ่งกระสอบขาแทน
เท่ามา แล้วปตักทำเลยไหม
อืม
ไปเครื่อง
ชุ่มบ่นี่นะ
กระสอบมาให้หน่อย
ไอ้เมื่อเลี้ยงบ่ตัวน่ะ
กระสอบข้าวมา
เออ เอา
ไว้ดีๆดิ
จับ
มันไป
เด้เด้อาลวดนะ นี่อาลวดนี่
เอา เอาลวดมัดไว้
มัดขานี่มัดอันนี้ไว้
มัดเป็นบ่ มัด
บ่เป็นไม่คอย
อ้าว มัดก็บ่เป็นบาทหนึ่ง เห็นยังไงมัดบ่เป็นนะ
เฮ็ดนี่ได้ไง
หาน้องลอย กังปะ ขอบ บุญขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นได้นี่ อ้าว
ให้ผัวและผัวเป็นคอยบ่เป็น บ่เป็นซ้ำผัวแล้วขับใจ
บ่
คอยบ่ตักน้ำได้สิ มันคำ
ขอบใจเกินยังไปตั้ง
มันคำเลย คอยอยากข่าวแต่ว่านั้น
เอ้ย น้องลอย น้องลอยบ่เป็นไอ้เกิ่งมาไหมมาหมัดให้เรานี่จะน้อยก็ไม่ได้กินจะน้อยมันก็ไปซื่อๆแหละเอ้ย
จับไปดีลูกจับไปดี
เดี๋ยว
แม่นนะ
อืม
ยกแม่นนะ
น่ะ
โอ้วันใจได้รถเต้นมันคูก็โผล่ไปพอแห้งอยู่แล้ว
บ่
บ่ผมเทื่อรถเต้นมันมันเบามันว่างไปแนวอื่น
ลงบนเพลงแม่นว่าไก่จานเจ้าจะเห็นในไหนมันก็ไปได้ไหม
ได้ในสับข่าวเนี่ย
นั่นละ
เอาโอ้ไอ้เก่งเอากระชอบไก่ไก่น้องลอยเนี่ยพี่น้องมาเจอได้ซื้อให้อืม
ยันว่าจะคังลูกออกลูกไก่
ยางไผนี่ยางเจ้าติยางเพิ่นก็
ไก่ไก่ตาย
น้องเพ่งไก่ยาจะไปแล้วนี่มันไปเพิ่นบ่ได้จำให้นังใด
ไปแน่
โอ้
อ่าขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
อาให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อยู่มีนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนให้เกมนี้โทษโทษอย่าเป็นมาอายุมั่นขวัญยืนเด้อพญาใจดีให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้เงินเต็มไทยเด้อเงินกีบมาเต็มธงเด้อเงินดอลลาร์ให้เต็มหัดกระตากระตาใส่เด้อเอา
เลยสาธุ
แม่ง
ลอยสิไปใช้ต่อน้องลอยนี่
ไปตักน้ำโด
ไปทางน้ำใช่ ตั้งไม่ใช่
น้ำใส่ให้เด็ก
อ๋อ
มันมีน้ำชิ้นหนึ่งข้าว
มีน้ำที่นึ่งเข้า
สวัสดีค่ะบ่าวจอย
โดย
ไปตักน้ำเด้อ
โดยโดย
ไปตักน้ำ
ไปถามที่ดินก็บ่ได้จำเนาะ
โด
อืม
บ่ได้ซ้ำถามมื้อนี้ได้มั้ย
พังเบิ่งเลยนะ
ทาทาพวานก่อนเนาะ
อืมอืมอืมโดยโดยเลยสบายดีน้องลอย
สบายดีบ่าวจอย
โดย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 